เดี๋ยวค่อยๆแพนให้พ่อพี่น้องเบิ่งก่อน นี่คือพากันเปิดเซตเรียบร้อยพ่อพี่น้องจ๋าขึ้นเหมือนหัวดินสอหัวอันนี้เลยหัว ไปไป เหมือนพ่อแม่พี่น้องนะคะ หรือว่าถอดไป
ลองเบิ่ง
อุ้ยถอดได้ด้วย
งัดจักหน่อย
สวยมากกลุ่มนี้ขาบ่ค่อยยาว นะ
นี่ครับ
โอ้โหเป็นการเก็บเห็ดที่ฟินมาก เยอะมากกูขา แถมถอด ฟินกว่านี้ โอ้ยพี่จ๋า สวยมากสองหมู่เจอแล้วเจอแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋าอุ้ย อุ้ยเบิดคำสีเว้าเจอเห็ดโคนหลวงกันอีกแล้วจ้า โอ้ยยกความดีให้พี่ฟิล์มหมู่นี้พี่ฟิล์มเป็นคนเจอ
โอ้ยบักงามเลย
พ่อแม่พี่น้อง โอ้แนมยากนิดนึงพี่ฟิล์มเอ้ยแนมบ่เห็นเลย
แม่นบ่เห็นเลยครับ
มามาเดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้พ่อพี่น้องจ๋า
ขึ้นไปพูดเลย
เบิ่งจ้ะ มีดอกเห็ดแบบนี้เลยคุณอีกดอกนึงคุณคุณจะข้างบน คุณพ่อพี่น้อง นี่แนมยากนิดนึง คุณ แม่นหมดเลยทางพี่ฟิล์มคุณ
พี่พี่พี่
แม่นจ้ะ
พูด
คุณลงไปข้างล่างคุณ งานนี้บ่ต้องเปิดเลยพี่ฟิล์มเว้ยแปลนอย่างเดียวเลย <laughs> แปลนอาดหลาดแล้วเราบ่ต้องเปิดเลยมา
แม่นครับงัดอย่างเดียว มา
มึงเบิ่งเบิ่งดอกหันน้อยๆนี่พ่อพี่น้องมาเรามางัดกันเลยเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาฟ้าวหาเออฟ้าวงัดแล้วก็ฟ้าวไปหากันอีกเนาะ ไปจ้า ก็มางัดทางนี้ ต่อ พอละได้ละ อืมได้สุดโคนเลยพี่ฟิล์ม
อืม
อืม ขายาวๆ เอาเลยพี่ฟิล์มนี่ดอกนี่ อืม พี่เอาเสียมน้อยให้นะเออจะไปงัดให้ในงัดให้น้องอยู่ในนี้ เบิ่งความ โอ้โห
โอ้สุดโค่นบ่
ทุกคน ความยาก คิดว่าเป็นดินทรายแล้วจะง่ายไม่
แม่นครับ
โอ้เพราะว่าขามันยาวมากอะ ถ้าพี่ฟิล์มได้ขายาวคือคือสิดี อืม อืม ได้แล้วมั้งดอกนี้ ว้าว ตอนนี้คืออยู่ข้างถนนพ่อพี่น้องจ๋า ได้ยินเสียงรถ เผื่อมันได้แล้วจ้ะ เพราะว่าเหมือนมันจะต้องแบบ อ๋อ ยากอยู่นะ อืม อันนี้คือนอนแบบนี้ จังไหนวะ
ได้ปะ
เอ้ย
นี่
<laughs> ร่วมด้วยช่วยกันขนาด สุดว่าจะได้แต่ละดอก สุด โอ้ย ว่าสิลุดสิลุดกระบอกดิ ข้างล่างนำจ้ะ ดินอ่อนนะ
อ่อนมาก
ดีนะที่ดินอ่อน
เอาน้องอิ๋ว
แต่ว่ามันเอายากเพราะว่าติดหากปาล์มเลย
อืม
ว้าว พี่ฟิล์มงัดอันนี้ให้น้องอิ๋วหน่อยงัดข้างล่าง เออเอองัดไปเลยเออ โอเค
คุณอ่ะ
มันได้สุดโคนอยู่แต่ว่ามันเอายากนิดนึง อืม ทางนี้ได้สุดโคนเลย โอ้ยยุงกัดดาก <laughs> อู้ย พี่ฟิล์มบังซะแหละ แป๊บนึงเด้อพี่ฟิล์มอย่าเพิ่งบังเด้อ โอ้ มายกมา
มา คุณน่ะข้างล่างนี่มีแต่หาก หากปาล์ม
โอ้เป็นยังเดี๋ยวน้องอิ๋วเอง อืม แบบนี้เลยจ้า ขายาวๆ โอ้โหผลงานของเราคลิปนี้ อุ้ยมีติดอะไรมาด้วยดำๆเออ
อื
นี่
ม
สวยปะ
สวยงาม
<laughs> นี่จ้ะ สวยมาก ของน้องอิ๋วให้สวย สวย
อุ้ย
หล่น
หล่นแล้วก็ไม่ยัง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย เอ้ยบ่แม่นหมู่นี่ก็ประมาณนี้เลยพ่อพี่น้องจ๋า หมู่เดียวเท่านั้น นี่เลยแบบนี้เลย นี่ ไปบัดนี้ เดี๋ยวสิพากันไปย่างเลาะต่อพ่อพี่น้องจ๋าเนาะ
แมนครับ
ถ้าเจอบ่เจอจังใดก็จังว่ากันจ้ะ ไปเลาะต่อพ่อพี่น้องจ๋าบ่ยอมแพ้ <laughs> เมื่อยหรือยังคนคุดนะ
ยังยังบ่เมื่อย
เออเออ ไปเลาะต่อไป เผื่อเจอเพิ่ม เจอเพิ่มอีหลีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ป๊าด
โพดโพหมักโมหมักแตงพ่อเพิ่มอีหลี โอ้ย
คุณหนอ
พ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง ป๊าดเบิ่งน้ำน้องอิ๋วผุนยาวไปฮอดผุนเลย โอ้ยเดี๋ยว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 ค่อยๆแพนให้พ่อพี่น้องเบิ่งก่อนนี่คือพากันเปิดเซตเรียบร้อยพ่อพี่น้องจ๋าขึ้นเหมือนหัวดินสอหัวอันนี้เลยหัว โอ้ยว่าบ่ถึกคือขนเม่นเลยอ่ะขึ้นเป็นแถบเป็นแถบ
งามเฮง สวยมาก สวยคือคนเจอเลย
อืม คุณพ่อพี่น้อง ป๊าดบอกคิดว่าสิมาเจอเพิ่มด้วยนี่พ่อพี่น้องจ๋าย่างพากันย่างมาอีกหน่อยเดียวเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
เมนเมน
นี่พ่อพี่น้อง ป๊าดขาวเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวน้องอิ๋วสิแพนให้พ่อพี่น้องเบิ่งก่อนคุณ จ้ะ บอกเลยว่า ขาวเต็มไปหมดเลยข้างหลังผม ไปทีละกลุ่ม
เมนครับ
บอกคิดว่าสิคลิปนี้มาเจอทีเดียวสองหมู่พ่อพี่น้องจ๋า
มา
อือหือ อุ้ย อุ้ยพี่ฟิล์มถอดได้ทุกดอกเลย
บ่
แม่น
เอ้า
ถอด
ลองถอดเบิ่งคัน
บ่พี่ฟิล์ม
เดี๋ยวงัดจักหน่อยหนึง
เออแม่นแม่นจ้ะ
งัดจักหน่อยหนึง
พี่ฟิล์มพยายามอย่าส่องไฟ เหมือนพ่อแม่พี่น้องหลายค่ะ อืมเก็บง่ายหมู่นี่ อืมอันนี้คือขาเพื่อนบ่ค่อยยาวด้วยแต่แต่ว่าได้สุดโคนทุกดอกเลย หรือว่าถอดได้
ลองเบิ่ง
อุ้ย ถอดได้ด้วยนี่
งัดจักหน่อย
เนี่ย ถอดได้หมดเลย
อ่า
โอ้ ถอดได้ทุกดอกเลยพี่ฟิล์มสวยแน่เห็นแน่
สวยครับเห็นเห็นเห็น้
โอ ยสุดยอดพ่อพี่น้องจ๋า
สวยงามเลย
โอ้ยถอดได้จ้ะ หมูนี่บ่ต้องอันนี้งัดให้เสียเวลาเลย เฮ้ย หากระย่องไปเมื่อกี้นี่ ห่วยห่วย อ่า นี่ขาเพื่อนบ่ค่อยยาวอันนี้คือได้สุดโคนด้วยจ้ะ นี่ สวยมากกลุ่มนี้ ขาบ่ค่อยยาว นี่ อันใดที่ถอดบ่ได้เราก็ไว้งัดเอาเนาะ
แม่นครับ
โอ้โหเป็นการเก็บเห็ดที่ฟินมาก อื
อืม
ม นี่จ้า สวยมาก อ่ะ ปวกกิน โอ้ย
อืมฟิน
อืม
นับเอานับเอาคือเขาอืมสองเถื่อ
อืม ถ้าได้ขาดคือแบบมันเสียนี่เลยป๊าดพ่อแม่พี่น้องจ๋าพี่ฟิมาถ่ายภาพพี่มันจะงาม อย่านะ อืม อืม โอ้ย เยอะมากภูเขา แถมถอดได้อีกทุกดอก ฟินกว่านี้บ่มีอีกแล้ว อืม อืม เอ็นดูขาเห็ด โอ้ ขาตัวใดยาวก็ยาวอยู่เด้อ อืม โอ้ย ได้สุดโคน สวยมากจ้า อือหือ อืม อืม หืม แน่นอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่แน่น
แม่น เดี๋ยวค่อยเอา เอ้า มันเห่าอีหยังล่ะ หมาก็ได้ จักหมาไผ <laughs> เห็นอยู่นะ
เห็นครับ
อืม อุ้ย อุ้ย
ที่ขึ้นอยู่แล้ว
อืออันนี้
เด้ นำเอาคือเก่า
อุ้ย อืม เป็นหยัง อืม บ่ได้ บางดอกก็บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เป็นเรื่องปกติ อือ อืม รุมเกือบทุกดอกอะ ถอดออกเลย มาจ้ะใกล้ๆสามดอกสามดอกด้วยนี่ถอดได้เลยบอก
ดึงทีเดียวเลย
อุ้ยบ่ได้
อุ้ย ทีละดอกทีละดอก
<laughs> มันเป็นติดกันหรือว่า มันหัวเดียวกัน ไป นี่เป็นตะกร้า นี่จ้ะ ไปไปกันต่อสิได้รับพี่ฟิล์มอย่าลืมดอกหนึ่งตรงนี้เด้อเขายัง
พี่พี่พี่ เดี๋ยวมันจังน้ำมางัดที่หลัง
โอเคอ๋อปวกกิน
กินแล้ว
ออกขาวจั่วติดกันปานขนมิ่นเลย แต่เอาง่าย ขอเจอแบบนี้ทุกหมู่เลยได้ป่ะ
แม่
อืม
อืม
สุดยอด
ยังบ่เบิด
อันนี้มันก็เป็นจังซี่มันสิถอดได้อยู่บ่ล่ะ โอ้
อืมถอดได้เสย
โอ้
โอ้ขายาว
โอ้ อืม อันนี้ ถอดได้มั่งบ่ได้มั่ง แต่ส่วนมากก็ถอดได้ อืม มันขึ้นอยู่ได้แต่มันก็หัก อุ้ย อุ้ยมาแบบนี้เดี๋ยวอันที่เหลือเราก็จังตามงัดเอาจ้ะ
แม่นครับ
หมดอุ้ย
นี่ดอกนึง สีโคโดอยู่น้อง
อืมนาน
งานถอดได้
เอาเบิ่งดูบัดนี้หมดแล้วบ่เดี๋ยวสเดี๋ยวงัดเอาที่เหลือแล้วก็ช่วยกันสอดส่องเบิ่งก่อนเนาะ อุ้ยพี่จ้ะ สวยมากสองหมู่ ดอกเท่าๆกันเลยหมู่แรกก็บ่ถอดได้คือหมู่นี่นะ เอ้า เปิดเพิ่มก็เจอเพิ่มอีดี นี่จ้ะ เมื่อกี้นี่พากัน
เพิ่นมาเบิดแล้วเด้
อืม แต่ไก่แท้เปิดบ่เบิด
แม่นครับยังมี
อุ้ย พี่หันหลังมาก็ยังมีอีกอยู่นำพังหมดเลย
อืม
ต้องเปิดพี่พี่พี่ แล้วมึง อ่ะอันนี้ตายแล้ว อ่าเบิ่งไข่มดนะ เฮ้ สวยมาก นี่จ้าผลงานของเราคลิปนี้พ่อพี่น้องจ๋านี่เลยเกือบเต็มตะกร้าเอาเปิ่น นี่ อุ้ยเราได้สุดโคน ถอดกันมันๆเลยคลิปนี้มาวันนี้น้องอิ๋วกะลาพ่อพี่น้องก่อนกันละกันเนาะจะได้พากันไปหาอีกเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
ครับ แม่นแม่น
มันยังมืดแหละแต่ว่ามืดแบบนี้แหละพ่อพี่น้องจ๋ามันส่องหาเห็นดีมันสะท้อนแสงไฟเลยเนาะพี่ฟิล์ม
แม่น
อาคลิปนี้น้องอิ๋วกะลาพี่น้องก่อนกันละกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อืม